ไข่พัทลุงวศูนย์ศูนย์แปด จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานี วยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์ศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนำรายการผู้รับ จากพัทลุงแจ้งวสามแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์ศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนำรายการผู้รับ ขออนุญาตการข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าห้าเก้า กองสืบพัทลุงวสองวสิบหกเหตุการณ์และนำรายการผู้รับเปลี่ยน
ของสืบวสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจณรงค์ไหม
สับกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจณรงค์ ชัยวัฒน์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์วันหกสี่ปกติร้อยเอกชนะ
สับชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกชนะเขาใจสนเปลี่ยน
เขาจะทนวอทมุกสีปกติสิบตำรวจเอกสุภชัยเปลี่ยน
สับเขาใจสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกสุภชัย ควรขนุนเปลี่ยน
วันที่หกที่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายหนึ่งคนของกลางยาบ้า หนึ่งร้อยแปดสิบสองเม็ดดาบตำรวจธีรพงศ์
สับคนขนุนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองเม็ดดาบตำรวจธีรพงศ์ ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอนุกูล
สับป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอนุกูล ตะโมดเปลี่ยน
ตำรวจวัดกรีการปกติร้อยตำรวจตรีตาวร
สับตะโมดวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวร ป่าพยอมเปลี่ยน ป่าพยอมมัตลุงวสองวสิบหกเหตุการณ์และนำด้วยขันผู้รับเปลี่ยน สับป่าพยอมวสิบหกสี่ตรวจยึดยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายของกลางยาบ้ายี่สิบสี่เม็ดดาบตำรวจวิชัย บรรพตเปลี่ยน
วันพุธบสิบหกสี่จับกุม ผู้ต้องหาตามหมายจับ ของศาล ปากพนัง หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจตวัฒน์
บรรพตก็ดีอะไร
หลบ หนีคุมประพฤติเปลี่ยน
สับบรรพตวันสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปากพนังหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน คดีควบคุมประพฤติ ดาบตำรวจทวัฒน์ ทะเลน้อยเปลี่ยน
ในน้อยวันหลวงสี่การปกติร้อยตำรวจตรีธนกฤษเปลี่ยน
สับทะเลน้อยวันสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจตรีธนกฤษ บางแก้วเปลี่ยน
บางแก้ววสิบหกสี่จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนห้าเม็ดสิบตำรวจเอกกฤษณะ
สับบางแก้ววันสิบหกสี่ จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าห้าเม็ด สิบตำรวจเอกกฤษณะ กงหราเปลี่ยน
กงหลาวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกเจษฎาเปลี่ยน
สับกงหราวันสิบหกสี่การปกติสิบตำรวจเอกเจษฎานครินทร์เปลี่ยน
นักเรียนวสิบหกเหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกบุญเกียรติ
สันครินทร์วันสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจเอกบุญเกียรตินาคยาตเปลี่ยน
นายาตวสิบสี่ จับกุมจำหน่าย สลากเกินราคาที่กฎหมายกำหนดสามรายผู้ต้องหาสามคนดาบตำรวจสุรการแทน
สับนาคยาตวันสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาที่กฎหมายกำหนดสามรายผู้ต้องหาสามคน ดาบตำรวจสุรการ ปากประยูนเปลี่ยน
ปากยูนสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจโทวิรัตเนี่ย
สับปากประยูนวันสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจโทวิรัต โคกเชียงรายเปลี่ยน
โคกชายวสิบหกสี่จับกุมพรบยาเสพติด หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนสองเม็ดร้อยตำรวจตรีสรรพสินเปลี่ยน
สับโคกเชียงรายวันสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าสองเม็ด ร้อยตำรวจตรีเอกพล ลำปามเปลี่ยน
ลำปางวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวรเปลี่ยน
สับลำปางวันสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจตรีถาวร นางคำเปลี่ยน สับนางคำวันสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดสามรายผู้ต้องหาสามคนดาบตำรวจชำนาญ จากพัทลุงเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการวสี่ตรวจสอบวันที่หกเหตุการณ์และนำเลขานผู้รับในข่ายพัทลุง วง ยี่สิบสี่ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบศูนย์ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัทลุงสามารถติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ได้รับรายงานเหตุการณ์และผลการจับกุมดังนี้ ควนขนุนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองเม็ด ป่าพยอมตรวจยึดยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายของกลางยาบ้ายี่สิบสี่เม็ด บรรพตจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปากพนังหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน บางแก้วจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งราย หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนสองเม็ด และนางคำจับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดชนิดยาบ้าสองสามรายผู้ต้องหาสามคนสพหรือรับแจ้งรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงเลือกวันที่หกเหตุการณ์และนำและขันผู้รับ พัทลุงดาบตำรวจยุทธการเกตทองวสีเวนวิทยุสื่อสาร ขอบคุณในข่ายขอบคุณข่ายข้างเคียง พัทลุงเลือกวันที่หก จากพัทลุงยี่สิบศูนย์หก
พัทลุงขอบคุณมากจากป่าพยอมเมื่อครู่รับบริสามแจ้งเหตุ
ครับไม่เป็นไรพี่
ครับขอบคุณมาก ไอ้ตัวจอยอป่าพยอมสอง